สุดยอดครับ ผู้ใดร้องเพลงนี้ได้ผู้นั้นหน้าตาดีเบิดสุคนเขาว่า รวมทั้งเจ้าของเพลง
สวัสดีครับ FC ทุกท่านมื้อนี้ สิพามาเฮ็ดโครงบิ๊กจิ๋ว ครับมื้อนี้สิทำการรื้อโครงบิ๊กจิ๋วเพื่อที่จะทำสาวใหม่เพิ่นว่า ทำสาวเด้อครับหมายถึงรื้อเฮ็ดใหม่เลย โครงตัวนี้นะครับเป็นน้ำมันซึม
คนสารคามหน้าตาดี
นะครับออกซีลพ่อหล่อ นะครับซีลพ่อหล่อมันหัวมันแค่นี้ครับ ครับซีลพ่อหล่อมันหัว เกียร์ดีด นะครับมีปัญหา สิพามารื้อ บิ๊กจิ๋วครับ ครับผมนำเลยมื้อนี้บ่ต้องเว้าดุเก็บข้อ
เจ้าก็บ่ฮู้สักว่าจังใดกับพวกน้อง
โชคดีว่าลูกค้าล้างมาให้แล้วครับมื้อนี้เพิ่นล้างมาให้อย่างดีเลยแต่ว่าย่อยซ้ำซะพุ่นละ
เสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
ครับฝาหน้าน็อตเบอร์14ออกไปแล้ว
อีสานนะครับรวมกับศิลปินภาคใต้นะครับก็มาสานฝันนะ สิ่งที่ทุกคนนะครับประสบปัญหาตอนนี้นะครับหลายคนเชื่อว่าชีวิต และคนอื่นที่เราตกต่ำเราก็อยากจะมีคนมาช่วย แต่วันนี้คนอีสานนะครับเอาใจช่วยคนภาคใต้
มื้อเช้าเพิ่นมาซื้อสายน้ำมันแหมแล้วบัดนี้เพิ่นถามผมว่า ไฟตาต่อใส่อันนี้จั่งใดนะเพิ่นว่าไฟตาออกไปสองเส้นบ่ทางพัดลมมันมาเส้นเดียวบัดนี้
เอากระแม่นตัว
คันทางพัดลมออกมาสองเส้นเราก็ต่อสองเส้น แต่คันทางพัดลมออกมาเส้นเดียวก็ต่อแต่สายไฟเอาสายเก่ากัน อันนี้เพิ่นว่าเอา สายนี้มันสายเดียว ใส่ทางพัดลม
บอก ตอบก่อนครับ มาบัดนี้เปิดฝาหน้าแล้วครับ ถอดเหล้าเกียร์ด้วยครับเด้อ อย่ามาใกล้นะคุณกล้องนะ ถอดเหล้าเกียร์ครับ เริ่ม19ครับ เกียร์เบอร์19นะครับถอดราวเกียร์ออกเรียบร้อย ว่ามือทำสาวไว้ให้ยากครับจะปิงดอกตัวนี้ ครับเรียบร้อยแล้ว บุรีทีนี้ถอดที่หลังได้ครับไม่เป็นไร ต่อไปก่อนแป๊บ
ยามเฮาก็ไลฟ์สดแล้วก็ไปลง
ครับ
YouTube ก็ได้
ตัวนี้ต่อ
นี่แหละ
ใส่ปัจจาตัวนี้
ผมเสียงมาคิด
เพิ่นเตรียมขี้มือสร้างลืมขี้ใหม่เท่ารถ
ได้แล้ว
<laughs> มั่งเครื่องกันแล้วลืมขี้ไปพร้อม
คือล็อกขาออกไฟตาไปพอดี ไฟตามันอยู่มั้งก็เลยเอาคิมกันไป
ออกมาแล้วครับหนึ่งตัว ออกมาเลย นี่คือภาพล็อกด้วยครับเด้อ ต่อเลยครับ มาง่ายก็ดอก โอ้ยติดล็อก เห็นไหมครับมันจะมีพับล็อกตัวล่าง นี่เด้อครับเด้อนี่พับล็อกตัวล่างบิ๊กจิ๋วรุ่นนี้ ก็คือหมู เห็นไหมครับมันจะมีพับล็อกตัวล่างล็อกไว้
แค่เห็นบ่ล่ะทายไกลปานนั้น
สอบเรืออะไรนี่พวกน้ำก็ต้องแก่ ลาวเกียร์ตัวบน
สร้างงานไปบนเกียร์กับงานไปน้ำสั่ง
ลงไป
วิวสร้างงานไปบนเกียร์ผม
ครับ ออกมาแล้วเกียร์หนึ่งนะครับอันนี้เกียร์หนึ่ง ครับปูเกียร์หนึ่งสปริงเกียร์หนึ่ง สียาวเด้อครับสียาวเด้อพี่น้องยาวเด้อ เกียร์สองครับมันสีออกง่าย โอ้
สอบหนึ่งสามสอบหนึ่ง
อ้าวเสร็จแล้วครับราวเกียร์ตัวบน ครับต่อสู่ข้อบนครับเรียบร้อยแล้ว เกียร์สองดีดกระเด้างับงับ เห็นไหมครับเขาแก้ได้ดิ เขาแก้ได้แก้ได้ ถ้าเกียร์สองมันดีดไถจากไถไปแล้วมันจะดีดปั๊บ ในแก้บ่หายอยู่นี่แก้หายครับราคา แก้เกียร์สองดีด 2,500ขายไปแล้วมันดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้นครับแก้ได้ทุกอาการ